วันนี้มาพบกับช่องครูมีดีนะคะ นักจัดระเบียบบ้านอ่าวันนี้จะมาชวนสาวๆนะคะ มารู้วิธีการจัดระเบียบบ้าน เพื่อที่จะทำให้เรานั้นนะคะ มีพื้นฐานที่ดีค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ถ้าเกิดคุณจะจัดระเบียบบ้านทั้งหลัง ถ้าเกิดเรามองว่าเราจะจัดระเบียบบ้านทั้งหลังเหมือนว่าโอ้ทำไมมันเยอะจังเลยนะคะโอ้เราก็จะปฏิเสธเราอะค่ะว่าเรานั้นไม่สามารถที่จะทำได้ เพราะว่าด้วยความที่เราสะสมและเราไม่เคยรู้นะคะว่าเราจะต้องจัดระเบียบบ้าน เราจะต้องจัดระเบียบเสื้อผ้านะคะ มีอยู่วันหนึ่งนะคะครูจะเล่าให้ฟังค่ะ ครูได้ไปอบรมนะคะ แล้วทีเนี้ยก็ไปเจอน้องคนหนึ่ง คือถึงตอนที่เราจะแชร์ประสบการณ์กันนะคะ แล้วเขาก็บอกว่าอ่าครูพี่กิ๊กทำอะไรคะ ครูพี่กิ๊กก็บอกว่าอ๋อจัดระเบียบตู้เสื้อผ้าค่ะแล้วน้องเขาก็ปฏิเสธมาทันทีทันใดเลยนะคะ เขาบอกว่า อุ๊ย คงหนูคงไม่ใช่กลุ่มเป้าหมายแล้วค่ะ เพราะว่าหนูนะนะคะ ยังเด็กอยู่เลยค่ะ ทุกคนรู้ไหมคะ ครูอยากจะให้ทุกคนนะคะ ที่ได้มายินมาเห็นมาได้ยินคลิปนี้นะคะ ว่าจริงๆแล้วนะคะ ไม่ว่าคุณนะคะจะอยู่ในอายุขนาดไหนนะคะ คุณสามารถที่จะจัดระเบียบบ้าน แล้วก็จัดระเบียบตู้เสื้อผ้าได้ค่ะ เพราะว่ายิ่งเป็นคนที่แบบว่า รู้นะคะ ตื่นรู้แล้วกันเนาะ ตั้งแต่ตอนเด็กๆนะคะ ตั้งแต่อายุยังน้อยๆนะคะ คุณเอ๋ยยิ่งจะทำให้คุณนั้นนะคะ แบบ โตมานะคะ จะมีระเบียบวินัยมีสมาธิรู้สึกว่าคุณนั้นจะโฟกัสกับการงานได้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ และสิ่งที่จะเล่าให้ฟังนะคะ คือเป็นสิ่งที่อยากจะให้ทุกคนนะคะ คิดค่ะว่าถ้าเกิดเรามีลูกจะดีกว่านี้ไหมถ้าเกิดเราอ่ะอยู่บ้านแล้วเราสอนให้ลูกจัดระเบียบตู้เสื้อผ้าของเขาให้เขารู้จักรับผิดชอบนะคะ เป็นการที่เราจะมีส่วนร่วมกันนะคะในแต่ละบ้านนะคะ สอนให้เด็กรู้จักพับของเขานะคะ การจัดระเบียบบ้านนะคะ ตามแนวคิดของ คุณมาริเอะคอนโดนะคะ คือเขาจะบอกว่าการจัดระเบียบบ้านเนี่ย มันเป็นสิ่งที่อ่าทำให้เรามีสมาธิ ทำให้เรานั้นนะคะ รู้สึกว่าเรานั้นโฟกัส จะทำให้เราโฟกัสกับงานการหรือสิ่งที่เราทำได้ดีมากยิ่งขึ้น อ่า คุณคิดอะไรไหมคะ ในสิ่งที่ครูพูดตั้งแต่ตอนแรกก็คือถ้าเกิดเด็กๆนะคะ ได้มาเรียนรู้เรื่องการพับผ้า มีสมาธิและรู้สึกว่าเด็กๆโฟกัส และยุคนี้สมัยนี้ เด็กๆนะคะ เล่นมือถือติดมือถือกันงอมแงมนะคะ ทุกคนจะดีกว่านี้ไหมถ้าเกิดกิจกรรมระหว่างวันหรือระหว่างสัปดาห์นะคะ หรือเดือนละครั้ง เราได้มาเรียนรู้กันนะคะ ให้เด็กพับผ้า แต่การที่เรานั้นนะคะ จะไปสอนเด็กได้หรือสอนใครได้ หรือเราจะจัดระเบียบได้ทั้งหลังนะคะ จัดระเบียบบ้านได้ทั้งหลังนะคะ เหมือนครูครูมีประสบการณ์มาก่อน ตลอดระยะเวลาที่ครูนะคะ ตามหาแฟชั่นของตัวเองเป็นคนชอบแต่งตัวนะมาประมาณ สามสี่ ปีแล้วก็มาเรียนรู้เออไม่ใช่ สามสี่ ปีสิอุ้ยนานทั่วตลอดกับชีวิตแล้วก็มาเรียนรู้เรื่องการแต่งตัวนะคะเรียนการแต่งตัวอยู่ประมาณสามปีอ่ะพอเราเรียนการแต่งตัวแล้วเรารู้แหละว่าการแต่งตัวมันอ่าดีขึ้นทำให้เรารู้จักตัวเองนะไม่เปลืองเงินซื้อเสื้อผ้าแล้วทีเนี้ยมันมีปัญหาอีกว่าเสื้อผ้ามันเยอะเกินไปอ่าและทีนี้นะคะเราจะต้องเคลียร์ตู้เสื้อผ้าครูก็ไปเรียนการจัดระเบียบตู้เสื้อผ้ามานะคะทุกคนจนทำให้เรารู้อีกนะคะว่าการจัดระเบียบตู้เสื้อผ้าคือพื้นฐานของการแต่งตัวจริงๆค่ะและพื้นฐานตรงนี้นะคะมันทำให้นะคะเราแต่งตัวได้ดีขึ้นแต่งตัวได้ดีขึ้นและทำให้เรานะนะคะประหยัดเงินด้วยทำให้เรารู้จักตัวเองทำให้เรานั้นนะคะตื่นรู้เกี่ยวกับการแต่งตัวตื่นรู้เกี่ยวกับการจัดระเบียบบ้านนะคะทุกคนอ่าทีนี้จะบอกอีกอย่างหนึ่งเลยนะคะว่าหลายๆคนไม่ต้องปฏิเสธเลยเพราะว่าคุณนั้นชอบความมีระเบียบเรียบร้อยอยู่แล้วสังเกตดูไหมคะเวลาที่เราพักผ่อนเราอยากพักผ่อนเราไปไหนไปคาเฟ่ที่มันสวยๆที่เขาจัดองค์ประกอบสวยๆสวยๆไว้ และเวลาที่เราอยากพักผ่อนเราไปไหนคะโอ้ยไปพักโรงแรมไปดูโรงแรมดูโรงแรมที่สวยๆที่เขารีวิวดีๆสวยๆงามๆสะอาดสะอาดถามว่าคุณอยากจะพักผ่อนนะคะคุณชอบความเป็นมีระเบียบเรียบร้อยแต่คุณไม่ทำที่บ้านของคุณให้ระเบียบให้เรียบร้อยค่ะทุกๆคนอ่ะและทีนี้นะคะโอ้ยครูขาการจัดระเบียบบ้านเนี่ยมัน ยากเย็นจังเลยจะทำยังไงดีเอาอย่างนี้ค่ะสิ่งหนึ่งเลยนะคะจากที่ครูได้เรียนมาจนได้ certify มานะคะทุกคนอ่ะนะคะสิ่งหนึ่งเลยที่คุณจะต้องเรียนรู้คือคุณจะต้องเรียนรู้เรื่องการจัดระเบียบตู้เสื้อผ้าก่อนเพราะว่าตู้เสื้อผ้าคือหมวดที่อยู่ใกล้ชิดกับเรามากที่สุดเป็นของของเรามากที่สุดพอเราจัดระเบียบตู้เสื้อผ้าแล้วนะคะการจัดบ้านมีอยู่ห้าหมวดนะคะทุกคนเสื้อผ้านะคะหนังสือนะคะแล้วก็ อะไรอีกเดี๋ยวครูมาเล่าให้ฟังนะคะแต่การจัดระเบียบตู้เสื้อผ้าเป็นหมวดแรกที่เราจะต้องจัดเมื่อเราจัดระเบียบตู้เสื้อผ้าได้แล้วนะคะทุกคน เรานั้นจะจัดทั้งบ้านของเราได้ค่ะครูลองมาแล้วค่ะทุกคนก่อนหน้านี้ครูปฏิเสธเหมือนกันค่ะว่าโอ้ยมันไม่น่าจะจัดได้ไม่น่าจะจัดได้ค่ะทุกคนแต่เราจะต้องเลือกที่จะจัดในสิ่งที่มันเป็นของเราก่อนนะคะทุกคนก็คือเสื้อผ้านั่นเองค่ะและจะดีกว่าไหมถ้าเกิดคุณเป็นแม่แม่ที่เลี้ยงลูกอยู่นะคะหรือปะยายายที่เลี้ยงลูกอยู่บ้านเลี้ยงหลานอยู่บ้านอ่ะคุณพ่อคุณแม่เขาไปทำงาน คุณนะคะ คุณคุณคุณมาพาเด็กนะคะ จัดระเบียบตู้เสื้อผ้า ฝึกให้เขาพับผ้านะคะ ให้เขาจัดวาง ให้เขาเรียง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 นะคะ คุณเอ๋ยรับรองค่ะ ว่าเด็กนะคะจะมีสมาธิแล้วก็โฟกัสมากยิ่งขึ้น ดีกว่าจะให้เขาเนี่ยนะคะ เล่นโทรศัพท์อยู่ทั้งคืนทั้งวันนะคะ ทุกคนบางคนเนาะ เออ ก็ให้เด็กแบบเล่นโทรศัพท์อะไรอย่างนี้เด็กร้องงองแงเล่นโทรศัพท์ เพราะฉะนั้นนะคะ เราจะต้องเป็นผู้สร้างค่ะ เราจะต้องพาเขาทำ เรียนก่อนนะคะ ทุกคนเรียนการจัดระเบียบตู้เสื้อผ้าก่อนนะ หรือว่าคุณจะเรียนทั้งหมวดการจัดบ้านเลย แต่คุณจะต้องจัดระเบียบตู้เสื้อผ้าของคุณก่อนค่ะ ก่อนที่คุณนั้นจะไปจัดหมวดอื่นหมวดอุ่นหมวดอุ่นนะคะ หรือว่าคุณจะพาคนอื่นไปจัดจัดจัดหรือว่าคุณจะไปจัดให้คนอื่นค่ะ ทุกๆคนมันเป็นเรื่องที่ง่ายมากเลยค่ะ ครูได้เรียนรู้นะคะ เรื่องการจัดระเบียบบ้านมานะคะ ตั้งแต่ประมาณเดือนไม่ถึงปีค่ะ ทุกคนทำให้ชีวิตของครูนะคะ และบ้านของครูเนี่ยมันดีมากยิ่งขึ้นค่ะ เพราะก่อนหน้านี้ครูก็ไม่ใช่คนที่บ้านรกอะไรมากมายนะคะ สังเกตดูนะคะว่าคนที่บ้านไม่รกอยู่แล้วนะคะ เขาจะมีอ่าสิ่งที่จะ connect กับสิ่งที่ครูพูดนะคะ สิ่งที่คนที่จะ connect ในสิ่งที่ครูพูด เพราะเขากำลังหาอยู่ว่าจะทำยังไงให้จัดแค่ครั้งเดียวและไม่กลับมารกอีก เหมือนก่อนหน้านี้นะคะ ครูก็จัดบ่อยๆ จัดบ่อยๆอยู่เหมือนกันค่ะ แต่มันก็กลับมารกอีกนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราจะต้องจัดแค่ครั้งเดียวค่ะ ด้วยนะคะ โปรแกรมนะคะของคุณมาริเอะคอนโดนะคะ ก็คือเป็นวิธีการจัดแค่ครั้งเดียวจะไม่กลับมารกอีกแน่นอนค่ะ และดียิ่งขึ้นนะคะ ถ้าเกิดคุณจัดแล้วนะ คุณจะรู้เรื่องหมวดของเสื้อผ้า คุณเรียนนะคะ หรือว่าคนติดตามคนอื่นเรื่องการจัดระเบียบบ้าน คุณจะได้แค่การจัดระเบียบตู้เสื้อผ้านะ จัดระเบียบบ้านบ้านบ้านไป แต่ถ้าเกิดคุณติดตามครูนะคะ ทุกคน ครูจะเฉลยค่ะว่าคุณนั้นนะคะจะได้สองศาสตร์มารวมกันค่ะ สองศาสตร์นั่นคือศาสตร์การแต่งตัวนะคะ ด้วย Capsule Wardrobe นะคะ ที่ครูนั้นเรียนมาก่อนหน้านี้ค่ะ และก็ทำให้ครูนั้นนะคะ เจออ่าสไตล์ของตัวเอง ไม่เปลืองเงินในการแต่งตัวนะคะ แล้วครูก็มีเสื้อผ้าที่เต็มตู้เยอะแยะมากมาย ที่เราทิ้งไม่ลงที่มันไม่ใช่สไตล์ของเราค่ะ จนครูนะคะได้มาเรียนรู้เรื่องการจัดระเบียบตู้เสื้อผ้านะคะ สไตล์นะคะ สไตล์ญี่ปุ่นนะคะ ของคุณมาริเอะคอนโดนี่เองค่ะ แล้วครูนะคะนำเอาสองศาสตร์เนี่ยค่ะ มารวมกันนะคะ มาตกผลึกมาปั้นมาหล่อมาหลอมนะคะ ให้เป็นความรู้อีกศาสตร์หนึ่งเลยค่ะ ทุกๆคนนะคะ ถ้าเกิดคุณไปติดตามคนอื่นนะคะ เรื่องการจัดระเบียบตู้เสื้อผ้าสรุปแล้วนะ คุณก็จะได้เรียนรู้เรื่องการจัดระเบียบตู้เสื้อผ้าที่คุณจะเลือกเฉพาะสิ่งที่มัน spark joy คุณนะคะ หรือทำให้สิ่งที่ คุณนั้นมีความสุขค่ะ และบ้านคุณก็สะอาดเรียบร้อยนะคะ แต่จะดีกว่าไหมถ้าเกิดติดตามครูมีดี ครูกิ๊กมีดีคนนี้นะคะ คุณจะรู้เรื่องการนะคะ แต่งตัว เป็นสไตล์ของตัวเอง ตามหุ่นของตัวเอง รู้จักการจัดระเบียบตู้เสื้อผ้าที่มันเป็น capsule wardrobe นะคะ แล้วก็ทุกชิ้นก็จะต้อง spark joy ด้วยและเอามาหล่อหลอมรวมกันค่ะทุกคน และก็ครูนั้นนะคะ พร้อมที่จะเสิร์ฟให้กับทุกๆคนค่ะ อยากให้ทุกคนนะคะ มีความสุขกับการแต่งตัวนะคะ เพราะว่าการแต่งตัวคือพลังบวกของคุณทุกๆเช้า พลังบวกจะนำพาให้คุณนั้นนะคะ สามารถที่จะสร้างรายได้ และนะคะว่าคุณนั้นก็ชอบคนแต่งตัวดี และทุกๆคนที่มาเห็นคุณก็อยากจะเห็นคุณนั้นแต่งตัวดีนะคะ อย่าลืมนะคะว่าการแต่งตัวดีเป็นการสื่อสารอย่างหนึ่งนะคะ ที่ไม่ต้องพูดอะไรนะคะ เขาจะตัดสินใจติดต่อธุรกิจการงานกับคุณนะคะ ด้วยการแต่งตัวค่ะ แต่เมื่อคุณแต่งตัวดีแล้วนะคะ คุณก็จะต้องมีมารยาทที่ดีด้วยนะคะ อย่าเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองอย่างเดียวจนทำให้คนที่อยู่ข้างหน้าของคุณนั้นนะคะ ขาดความมั่นใจค่ะ คนที่มีความมั่นใจด้วยการแต่งตัวของตัวเองนะคะ แล้วก็มีความมั่นใจกับตัวเองนะคะ เราจะต้องทำให้คนที่พูดคุยแล้วก็สื่อสารอยู่ข้างหน้าของเรานั้นนะคะ เกิดความมั่นใจด้วยเช่นกันค่ะ ขอให้ทุกๆคนนะคะ มีความสุขกับการแต่งตัวนะคะ พยายามค้นหาตัวเองนะคะ เพราะว่าการแต่งตัวนั้นจะทำให้เรานั้นเกิดพลังบวกในทุกๆวันค่ะ